ครับเรื่องสำคัญอย่างที่ผมบอกไปการเมือง
ค่ะ
บอลโลกหรือจะเป็นเศรษฐกิจปากท้องการพนันที่พูดเพราะอะไร ลำๆว่าเดี๋ยวคงจะกลายเป็นเรื่องใหญ่จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะไป
ค่ะ
เดี๋ยวมาไล่กันตรงนั้นเรามาเริ่มใกล้ตัวกันก่อนความเดือดร้อนของคุณตาคุณยายอยากให้ท่านผู้ชมดูภาพนี้ ตายายไปขายกล้วย ครั้งหนึ่งก็สักสี่ห้าร้อย ขับรถกลับมาร้องไห้แบบนี้
ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวัง เท ยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนที่อยู่ข้างหลังจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหนื่อยเพียงใดวันนี้ยังมีความ
ท่านผู้ชม คลิปนี้เนี่ยครอบครัวถ่ายเอาไว้ ตายายเนี่ยก็จะไปขายกล้วยครับ กล้วยในสวนนี่แหละน้องไบรท์
ค่ะ
ไปขายที่ตลาดเช้าอาทิตย์ละสองครั้ง ได้มาก็ครั้งหนึ่งสี่ร้อยถึงหกร้อย ขายกล้วยเสร็จสับเมื่อวันก่อนหมดเรียบร้อยดี ขากลับโดนมิจฉาชีพแน่นอน เป็นรถขับมาแซงแล้วก็เบียดรถคุณตากับคุณยายที่ขายกล้วยเสร็จกลับมาด้วยกัน ท่านผู้ชม มันเป็นแก๊งเบียดครับ แก๊งเบียด แล้วมันหากินกับคนที่ทำหากินแบบนี้
อืม
ขออนุญาตนะ เห็นภาพนี้แล้วต้องใช้คำว่าหากินชั่วๆกับคนที่ทำหากิน
ค่ะ
เป็นภาพซึ่งครอบครัวโพสต์แล้วก็บอกว่าร้องไห้เลยจิตใจทำด้วยอะไร
ไปขายของตีสี่ตีห้าเกือบทุกวัน วันนี้กลับมามือเปล่า ปลอดภัยกลับมาก็ดีแล้วนะ ห้ามไม่ให้ไปตั้งนานแล้วก็ยังจะไป เมื่อไหร่จะฟังกันบ้าง
นักข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณตาวัยแปดสิบสี่ไปที่ท่านนี้น่ะคุณตาที่เห็นหลังน้ำตานั่นแหละน้องไบรท์
ชื่อตานิดนะคะ ตานิดแก้วดวงดีค่ะ
และคุณยายละไมแก้วดวงดีอายุเจ็ดสิบสี่
บ้านอยู่ที่ตำบลน้ำสวย อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย
สองตายายซึ่งถูกมิจฉาชีพเบียดแล้วตบทรัพย์ พบคุณยายอยู่บ้านกับลูกสาวอายุห้าสิบเก้าปีส่วนตานิดออกไปทำธุระข้างนอก ตัวของคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่เล่าบอลนี่เหตุการณ์สิบหกพฤศจิกาตีห้า ตากับยายกับ เนี่ยไปขายกล้วยที่ตลาดเช้าเมืองเลยใช่ไหม
สาว ใช่ค่ะ ก็คือคุณตาคุณยายแล้วก็ลูกสาวคือคุณสุริยานี่แหละค่ะ ไปขายกล้วยที่ตลาดเช้าเมืองเลย
ขายเสร็จ
ขายเสร็จขับกระบะคันนี้กลับบ้านโดยที่ลูกสาวก็คือคุณสุริยาเนี่ยนั่งท้ายกระบะ
พอมาถึงสะพานน้ำเลยตรงรอยต่อภูบ่อบิดกับบ้านไร่ทามมีรถเก๋ง เจอเก๋งสีดำจังหวัดขอนแก่นเนี่ยขับอยู่ข้างหน้าไม่รู้เป็นขบวนการเดียวกันไหม ตาก็เลยแซง แล้วจู่ๆมันก็มีกระบะสีขาวมาแซงด้านขวาแล้วเบียดรถตากับรถเก๋งท่านผู้ชมฮะ
อืม
จากนั้น คนขับรถเก๋งเป็นผู้หญิง คันแรกเนี่ยสีดำ
ค่ะ
กวักมือให้ตาจอดรถ และลงจากรถมาขอให้ตาจ่ายที่ทำให้รถของเธอเสียหาย ขู่ว่าเดี๋ยวเรียกประกันหรือเรียกตำรวจเรียกเงินเท่าไหร่
หมื่นสี่ค่ะ
ตาไม่มีเงินต่อรอง
เหลือหมื่นหนึ่งได้ไหม
แต่ขอให้ขับรถตามไปเอาที่บ้านนะอยู่ที่บ้าน
เออ ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งไม่ยอมตามมาเอาที่บ้านค่ะบอกคุณตาว่ามีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ที่ตัว
ตาก็ซื่อนะ
คุณตาก็เลยเปิดกระเป๋าให้ดูมี เจ็ดพัน บาทค่ะ
ฝ่ายหญิง นี่ฮะ ตาขอลดเหลือ หกพัน ได้ไหม
บอกขอติดตัวไว้พันหนึ่งแล้วกันนะ
คนขับรถเก๋งอยู่ในขบวนการนี้ไม่ยอมสุดท้ายยอมจ่ายไปหมดตัวเลย
เจ็ดพัน บาทค่ะ
กลับมาบ้านเล่าให้ลูกหลานฟัง
ก็เลยคิดเลยว่าเป็นแก๊งเบียดรถแล้วตบทรัพย์
ผมฟันธงมันใช่ ท่านผู้ชมว่าไหม ใช่ไหม ตัวยายบอกว่ายังไงน้องไบรท์
คือคุณยายบอกเสียดายเงิน เจ็ดพัน บาททั้งโกรธทั้งเจ็บใจแต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วตอนนั้นลักษณะเหมือนมันปล่อยให้แซงเสร็จแล้วมันก็มาเบียดรถเราเหมือนกับตั้งใจให้ชนไอ้เงิน เจ็ดพัน เนี่ยเป็นเงินเก็บสะสมเอาไว้กินในบั้นปลายชีวิต
อืม
ไปขายกล้วยเนี่ยไปตลาดตอนเช้าตีสี่ตีห้าไปอาทิตย์ละสองครั้งได้แค่ครั้งละ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทมาถูกพวกแก๊งเบียดรถตบทรัพย์หมดตัวอยากจะร้องไห้
ร้องแล้ว ร้องแล้วตอนที่ขับรถกลับมาถึงบ้านเนี่ย ท่านผู้ชม
มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา
อ่ะฟังเสียงคุณยายฮะ
เหลือไว้ให้
เสียดายเนาะเสียดายบ่แล้ว
เราเราเจ็บใจไหม
เจ็บแล้วห้าจุดนั้นเอาไปจุมือมือคนที่ได้เงินเจ็ดพันก็ได้
เราอยากจะฝากบอกคนนั้นยังไงบ้างครับ
เอาตานมา บ่ได้วางเดี๋ยวตามห้วนแล้วหันไปให้น้องมันรอนะ
เขาตั้งใจที่จะให้เราไปชนเขาไหม
ก็ตั้งใจเนาะเราเฮาบ่ไปดิเฮา เสงไปโกนดิน่ะมันให้เฮาเนี่ยสูนน่ะมันซ่าๆมา มันยังซ่าให้รุดกันเนี่ยปุ๋ยเสงก็หันตานะ
แล้วปกติยายนี่เอากล้วยไปขายที่ตลาดนี่อาทิตย์ละกี่ครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งเนาะแล้วไปขายครั้งหนึ่งได้เงินกี่บาทเนาะ
จ้ะ โอ้ยหลังเฮียก็ได้สี่ห้าหกร้อยเนาะ
อืมเสียดายเงินอยู่เนาะ
จะได้เงินอยู่
อันนี้เป็นเงินที่เก็บเอาไว้กินบั้นปลายชีวิตบอก
เมนตาลเอาไปยันหลุดเป็นท่านเป็นนี้เอาไปนำนาติดปะมือไปนำจิตผันนะ
ท่านผู้ชม เพื่อนบ้านในละแวกนี้อย่างน้อยสองราย
ค่ะเคยโดนแบบเดียวกันนะคะมีคนนึงนะคะบ้านอยู่ห่างจากคุณตาคุณยายไปประมาณสองร้อยเมตรชื่อคุณเคนลุงเคนบอกผมก็เคยโดนเมื่อไม่นานมานี้เอารถไปส่งของที่ขอนแก่น
ขากลับมาก็ถูกเก๋งกับกระบะเบียดจนมีเรื่องราว
ขากลับมา อันนั้นต้องเสียเงินไป สองพัน เหมือนกันแล้วญาติของลุงเคนก็โดนแบบเดียวกันเลยที่อำเภอหนองหินโดนไปอีก สองพัน
วิ่งเลนขวามาแล้วมีรถเก๋งแต่รถเก๋งเก่าแล้วเสียงดังรถเก๋งคันนั้นนะบีบแต่ไล่ผมบีบออกจากเลนขวาผมก็เลย
ครับ เข้าซ้าย
เข้าซ้ายคันที่อิซูซุแคป ดีแม็กก็เลยวิ่งเฉียวข้างรถผมโดนโครงรถผม
แล้วตอนนั้นที่ลงมามีการเจรจากันไหม
เจครับ
แล้วส่วนรถเก๋งนี่อยู่ไหม
รถเก๋งนี่เขาจอดอยู่ด้านหน้าก็ดูดูเหตุการณ์
อ่าของเงินไปเท่าไหร่
ตอนแรกหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเพราะว่าไม่มีให้ คุยไปคุยมาแกก็เลยบอกว่ามีเท่าไหร่ตอนนี้ผมบอกว่าไม่มีมีแค่สองพันนะกำไรขายผักมาได้แค่สองพันนะผมก็เลยยอมจ่าย
ครับ
ให้มันเสร็จ
ว่านอกจากพ่อแล้วยังมีญาติของพ่อก็โดนเหมือนกันเหรอ
<laughs> โดนเหมือนกันอันนั้นโดนที่หนองหินรถรถจนลงข้างถนนนะ
ท่านผู้ชม
อืม
เท่าที่ผมติดตามข่าวมานะ ผมจำได้ว่ายังไม่เคยจับได้ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
แก๊งเบียดเนี่ย
ใช่
เคยจับได้ไหม
เหมือนไม่เคยค่ะ
นะ มันมีหลายที่ นี่สัญญาเลยนะ ถ้าจับได้ ถึงแม้จะเป็นผู้ต้องหาซึ่งตามกฎหมายถือว่ายังเป็นผู้ที่เป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ
ผมจะเปิดหน้าจริงๆนะ
อืม
เป็นไงเป็นกัน คือมันเจ็บปวดนะ ขับรถขับราไปแล้วก็ถูกขบวนการเบียดแบบนี้แล้วมันมีอยู่มากด้วยนะหรือท่านผู้ชมว่ายังไง นี่เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยน้องไบรท์ อ่ะสวัสดีครับคุณเอกราชมาหรือยังฮะ
สวัสดีค่ะพี่หน่อย
ฮะ
<laughs> กำลังติดไมค์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตติดไมค์ก่อน
ค่ะ
ใส่รองเท้าแอโรซอฟมาด้วยเหรอ
แต่ทุกวันในรถซอฟ
อ่ะ
ไวอาศัย